สบายดี สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่ป้าลุงเบิดสุขุสุขคนเด้อ บ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาคือเก่า มื้อนี้ก็น้องอ้อมมาปลูกอ้อยนะมื้อนี้น้องอ้อม มาปลูกอ้อยนำคุณแม่แต่ว่า ตอนนี้ก็แบกอ้อยขึ้นรถแล้วเนาะน้องอ้อมหากได้มาได้ คันว่าบ่ได้ยินเสียงน้องอ้อมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่ามันลมแห้งมื้อนี้น้องอ้อมก็มาปลูกอ้อยกับคุณแม่เนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็น วันที่2เนาะ คุณแม่เพิ่นก็ว่าสิพาน้องอ้อมไป บุญกองทัพแล้วน้องอ้อมก็คงสิบ่ได้ไปนะเพราะว่า ปลูกหากันมาปลูกอ้อยมื้อนี้ก็ได้เงินมื้อนี้ พุ่นแล้วแล้วปลูกอ้อยไปแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ก็คุณแม่เพิ่นเอาอ้อยไปหยอดแล้วน้องอ้อมก็บ่ได้หยอดเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นหางเก่าตัวที่น้องอ้อมเคยไปปลูกตอน แต่ละเทื่อน้องอ้อมไปปลูกมันจะเป็นหางสีขาวเนาะหางใหญ่ๆแต่วันนี้มันเป็นหางน้อยวันนี้หางสีแดงเลยก็ปลูกยากน้อยหนึงเนาะน้องอ้อมก็เลยบ่ได้ขึ้นยอดก็ให้คุณแม่ขึ้นยอดเพราะว่า น้องอ้อมบ่กล้าหยอดหางนี่มันเป็นตาย้านโพดเดี๋ยวน้องอ้อมสิถ่ายตอนน้องอ้อมแบกอ้อยให้พ่อแม่ป้าลุงได้เบิ่ง น้องอ้อมบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อพ่อแม่ป้าลุงคิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่ เพราะว่าน้องอ้อมบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อก็เพราะว่าน้องอ้อม บ่ค่อยมีเวลาถ่ายเนาะเพราะว่าทิศนี้น้องอ้อมมีการบ้านหลายแฮงอาจารย์เพิ่น แบบพาวเฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็ ใกล้สิเซ็งแล้วแหละเนาะเพิ่นว่า อีกบ่เถอะอีกบ่เฮิงดอกอีกวิเดือนนี้บ่เดือนนี้แหละเพิ่นสิเซ็งเพิ่นว่าให้จดเวียกบ้านเพิ่นมอบเวียกบ้านมาให้ประมาณ10วิชานี่มีประมาณ10บทแต่ละวิชา <laughs> คนหลายเลยน้องอ้อมจดคู่มือคู่มือเลิกมาแต่โรงเรียนน้องอ้อมก็จดเนาะบ่มีฮอดเวลาสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งน้องอ้อมบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งเลยหลายมื้อเติบแล้วน้องอ้อมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าน้องอ้อมบ่มีเวลาเนาะน้องอ้อมก็มีแต่เฮ็ดเวียกบ้านเชื่อหลายบ่ได้คันว่าบ่ได้ยินเสียงน้องอ้อมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าลมมันแห้งเนาะ ตอนนี้ก็รถออกไปแล้ว แบกเต็มแล้วแต่น้องอ้อมบ่ได้ถ่ายตอนแบกแหละเนาะบ่มีน้องอ้ำบ่ได้มาก็เลยบ่มีไผ จับกล้องให้ อันนี้ก็ อัน12โมงแล้วเนาะยังบ่ทันพากันกินข้าวเพลนอยู่ ตอนนี้ก็ใกล้สิหยอดใกล้สิเบิดแล้วเนาะน้องอ้อมบ่ได้ถ่ายตอนน้องอ้อมแบกอ้อยให้พ่อแม่ป้าลุงได้เบิ่งซ้ำเพราะว่า ตากล้องบ่ได้มานำเนาะมื้อนี้เพราะว่าตากล้องเพิ่นอยู่เฮือนตากล้องก็คือน้องอ้ำอะไรเนาะน้องอ้อมก็เลยบ่มีไผจับให้น้องออนก็เมื่อแล้วน้องออนเมื่อวางเพลนี่เนาะเมื่อส่งเพิ่นว่า ตอนแรกต้องได้อัดสามมือ <laughs> บัดนี้ บ่มีไผจับกล้องให้น้องอ้อมน้องอ้อมก็ต้องได้ถ่ายแต่ตอนเวลารถออกไปเนาะพูดออกไปแล้ว อันนี้ก็ปลูกได้หลายเติบแล้ว อันนั้นก็เป็นหางสีแดงเนาะตอนนั้นน้องอ้อมไปปลูกนะเป็นหางใหญ่สีขาว แต่ว่าน้อง อ้อมบ่ได้ขึ้นยอดเนาะหางนี้มันเป็นตาย้าน <laughs> นี่ก็บรรยากาศ อันนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว3 โมงแล้วเนาะ จะได้ ปลูกหางนี้แล้วแล้วก็มาแบกแล้วก็ไปหยอดอีกหางหนึ่งแล้วก็พากันเมื่อเนาะบัดนี้เนาะ โอเคเนาะตอนนี้ก็คุณแม่เพิ่นก็พากันสิเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าแล้วแล้วอันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจน้องอ้อม มากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อ